สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราอยู่ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ มาดูผลฮานอยเนาะ เมื่อคืนนะคะในวันที่สิบเอ็ดนะ <laughs> ก็ นะคะในชุดวิ่งนะคะพิเศษนะคะ มาดูผลกันก่อนเนาะออกผลกันที่ พิเศษออกกันที่สองแปดหนึ่งนะคะ ข้างล่างสี่สี่นะคะ เนาะ เมื่อวานแอดพูดกับเพื่อนๆไว้นะคะว่า น่าจะมีเบิ้ลนะคะ เนาะ กลัวใจว่าเบิ้ลจะมานะ มาจริงๆนะคะมาที่สี่สี่นะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ ติดเบิ้ลไว้นะคะที่สี่สี่สองสองนะคะ มาเข้าสี่สี่นะคะในชุดนี้เนาะ เข้าพิเศษล่างนะคะ สี่สี่นะคะ อ่ะ มาดูในชุดวิ่งนะคะ แอดให้วิ่งกันที่ แปดกับเก้าเนาะแอดลืมเขียนไปนะคะว่า ตัวไหนเด่นตัวไหนรองนะคะเนาะ มาเข้าในชุดแปดนะคะ อ่ะ นะคะติดกันในวิ่งพิเศษ ในชุดแปดกันไปนะคะ อ่ะ เนาะ ก็เพื่อนๆท่านใดได้ซื้อในชุดวิ่งนะคะก็จะเข้าในชุดแปดกันเนาะ อ่ะ และเมื่อวานแอดได้ลงในคอมเมนต์นะคะ ว่ามีหนึ่ง กับสองนะคะ เนาะ ในชุดนี้แอดลงในคอมเมนต์ว่ามีหนึ่งกับสองมันเข้าในติดหนึ่งอยู่นะคะ เนาะในคอมเมนต์เนาะ ส่วนในปกตินะคะ ออกกันที่ ห้า ห้าหนึ่งนะคะข้างล่าง สี่แปดนะคะ อ่ะ แอดให้กันไปเนาะในชุดวิ่งนะคะปกติแอดให้ห้ากับหกเนาะ มาเข้าในชุดห้านะคะ ส่วนปกติแอดให้กันที่ สามกับสี่เนาะเมื่อวานนะคะที่ในคอมเมนต์เนาะ แอดให้ที่สามกับสี่นะคะ มาติดในชุดสี่นะ อ่ะเพื่อนๆจะเห็นคอมเมนต์แอดไหมนะ เมื่อวานแอดให้เพิ่มไปนะคะในคอมเมนต์เนาะ ส่วนในสูตรนะคะเราก็ถูกกันอยู่แล้วนะคะในที่ชุดวิ่งห้านะคะห้ากับหกแอดให้มาอย่างละหนึ่งตัว ติดที่ห้ากันเนาะ อ่ะ ส่วนในคู่ชุดนะคะ เราไม่ได้เลือกกันไว้เนาะแอดไปเลือกที่เจ็ดสี่นะคะ มาออกแปดสี่นะ ก็ น่าเสียดายกันไปนะคะเนาะ ก็ขออภัยนะคะ เนาะ อ่ะก็เข้ากันไปในชุดแปดสี่นะคะ สี่แปดแปดสี่ ส่วนห้าหนึ่ง แอดไม่มีนะคะก็ขออภัยเนาะ มาดู วี ไอ พี นะคะ อ่ะ วี ไอ พี เมื่อวานแอดให้ในคอมเมนต์เนาะ มี แปดกับเก้านะคะ เนาะ มาในชุดนะคะแอดให้กันที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ เข้าที่ชุดศูนย์ของแอดนะคะและในคอมเมนต์แอดก็คือแปดนะ ถูกไหมคะนะถ้าเพื่อนๆได้เห็นในคอมเมนต์แอดนะ ออกกันที่เก้าศูนย์แปดนะคะ ข้างล่างสี่สามเนาะ อ่ะ ทำไมออกเฉียด เลขแอดตลอดเลยนะคะเนี่ย เนาะ อ่ะ แอดมีที่สี่ห้าเนาะมาโผล่ที่สี่สามนะคะเนาะ วันนี้เราเข้ากันในชุดวินอย่างเดียวเลยนะคะ ในชุดคู่ ถูกกันอยู่แค่สองหน่อยเนาะ เนาะ ถูกกันที่ พิเศษและ ปกตินะคะ ก็คือแปดสี่เนาะ แต่ไม่ได้อยู่ในเป้าเราเลยนะคะวันนี้เนาะ ขออภัยนะวันนี้แอดจะทำให้มัน เน้นขึ้นกว่านี้นะคะเนาะจะคำนวณให้แม่นขึ้นนะคะ ไปติดในชุดเบิ้ลของแอดเนาะสี่สี่ อ่ะมาเราจะมาดูกันในวันใหม่กันเลยนะคะ หวยฮานอยรวมสามนอยนะคะ ใน ชุดเดียว นี่นะคะก็จะเป็นฮานอยในวันที่สิบสองเนาะ อ่ะเราจะมา รวยๆกันต่อนะคะเนาะไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเราจะมารวยกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะเขียนก่อนนะคะ วิ่งปกติวิ่ง วี ไอ พี เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในสิบสองชุดนะคะ ในสิบสองชุดแรกเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาซูมกันก่อน อ่ะ ขออนุญาตปรับนิดหนึ่งนะ อ่ะ จะเป็นสิบสองชุดแรกกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูในชุดเพิ่มกันเนาะ อ่ะชุดแรกวันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะได้แล้วนะคะ ในวันนี้นะเราจะได้เลขในการคำนวณนะคะ ชุดแรกนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม อ่ะและสี่สี่นะคะ มาชุดต่อมานะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่วันนี้เราจะเอาคืนนะคะเนาะมารวยๆกันนะวันนี้ <laughs> อ่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม และหกสี่นะคะ อ่ะวันนี้แอดก็ในชุดรวมสิบสองชุดเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาคัดกันนะคะ อ่ะแอดก็จะให้คัดสีแปดชุดกันนะวันนี้นะคะ มาดูในชุดวิ่งกันสักนิดนะคะ ชุดวิ่งวันนี้นะ แอดว่าต้องติดกันอยู่ที่ อ่า อืม วันนี้น่าจะติดกันเนาะที่ หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่ะพิเศษติดที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ อ่ะส่วนปกตินะ ติดกันอยู่ที่ สี่ ห้า หกนะคะ สี่ห้าหกเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะคะจะติดกันอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะ อ่ะ ทำไมถึงมาที่แปดที่เก้าที่ศูนย์เนาะอ่ะมาดูกันเนาะ มา แอดจะขอเพิ่มเลขนะคะ ในชุดนี้เนาะ อ่าในใจก็ไม่อยากจะเพิ่มนะคะเห็นเพื่อนๆว่าเลขมันเยอะ แต่ว่า เพื่อนๆเลขเยอะนี้แอดไม่ได้ให้เพื่อนๆเอาหมดนะคะ นะแอดจะเลือกให้เพื่อนๆแค่ นี้นะคะ นี่ แค่แปดชุดนะคะเพื่อนๆนะ นะคะ ถ้าแปดชุดเพื่อนๆว่ามันเยอะไปเพื่อนๆก็ไปตัดเอาเหลือสี่ชุดก็ได้นะคะเหลือสองชุดสามชุดนะคะ แต่ถ้าไม่อยาก พลาดนะ ก็ซื้อตามแปดชุดนะคะ เนาะ เมื่อวานแอดก็ตัดไปนะคะ แปดชุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเมื่อวานให้สิบตัว <laughs> เมื่อวานให้ไปสิบชุดนะคะไปเข้าติดเบิ้ลๆเห็นไหมคะก็ยังพอได้กำไรกันอยู่เนาะอ่ะ นะ มาวันนี้เราจะมาตัดกันนิดนึงเนาะ มาดูเลขเพิ่มนะคะ แอดขอเพิ่มในเลขนี้นะ ขอเพิ่มที่ แปดสองนะคะ นะแปดสอง แปดหนึ่ง สี่เก้า เก้าศูนย์ อ่ะนี่นะคะแอดเพิ่มกันในชุดนี้ ขออีกหนึ่งตัวเนาะ อ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ อ่ะไม่เพิ่มแล้วนะคะเอาแค่ชุดนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาใช้สีในการใช้สีส้มกันบ้างเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันนะ อ่านี่นะคะจะเป็นในชุดเนาะ มาชุดแรกกันเลยนะคะที่เราจะเล่นกันใน วี ไอ พี นะเอ้ยพิเศษนะคะชุดวิ่งนะคะ จะวิ่งกันที่ อ่ะสองกับสามนะคะ เนาะ อ่ะจะเด่นกันอยู่ที่ สองลองสามนะคะ ส่วนปกตินะ แอดขอให้กันที่ อ่ะให้ในชุดนี้นะคะ สี่กับหกนะ ส่วน วี ไอ พี นะคะแอดให้กันที่ อืม ไม่แน่ใจว่าติดศูนย์ไหมเนาะ แอดว่าติดศูนย์อยู่นะคะแอดขอกันอยู่ที่ อ่ะ นี่นะคะเก้ากับศูนย์นะคะ นะ ตัวเด่นนะคะจะเป็นที่ จะเป็นรองเนาะ อ่ะเด่นเก้ารองศูนย์นะ ส่วนในชุดนะคะ แอดขอกันที่ ห้าสอง สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าสี่ อ่ะเดี๋ยว โซนนี้ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวแอดมาตรงนี้เป็นสี เขียวเนาะอ่ะตัวเพิ่มแอดจะขอเป็นสีเขียวนะคะ จะเพิ่มกันที่ แปดสองนะคะ สี่เก้านะคะ ศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์เก้านะคะและ อ่ะ หกสี่นะ อ่ะ จะประมาณนี้กันเลยนะคะในชุดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา เด่นสองกันนะคะวันนี้เนาะของพิเศษนะ อ่า ถ้าชอบไม่เหมือนกับแอดก็ได้นะคะนะ มันต้องมีเลขในดวงใจของแต่ละท่านแหละนะคะ เนาะแต่ว่าแอดก็เมื่อวานฟัน เลขวิ่งให้กับเพื่อนๆไป เข้าหมดทุกหน่อยนะคะนะ พิเศษแอดก็ให้ไปถูกนะคะ นะอ่าพิเศษงวดที่แล้วแอดก็ให้ไปถูกนะ พิเศษเข้าแปดนะคะ ส่วนปกติเข้าห้า วี ไอ พี เข้าศูนย์เนาะ อ่ะมาวันนี้นะคะ ก็จะตามนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะ เราจะมารวยกันปังๆกันต่อนะคะเนาะ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะ อ่า สนับสนุนช่องกันนะคะ เนาะ แอดไม่ได้เล่นหวยนะคะเพื่อนๆอ่าแอดนี้นะแอดไม่ได้เล่นหวยนะคะ แอดทำแค่สูตรให้เพื่อนๆไปเสี่ยงกันนะคะ แอดก็ไม่ได้เสี่ยงโชคอะไร <laughs> ก็ไม่มีรายได้อะไรจากที่ไหนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยสนับสนุนแอดนะคะ เนาะ แอดเป็นคนซื้อหวยไม่เป็นนะคะ นะ เพราะว่าแอดทำเป็นอย่างเดียว <laughs> เนาะ แอดทำแต่หวยให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ซื้อหวยเนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆท่านใดมีโชคมีลาภก็ แบ่งปันให้แอดก็ได้นะคะ อ่า ดวงแอดไม่ค่อยมีโชคทางโชคลาภนะคะ อ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆซื้อสูตรแอดไปก็ แบ่งปันน้ำใจสนับสนุนช่องก็พอนะคะเนาะ จะมากจะน้อยก็ได้นะคะไม่ว่านะคะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นค่า ขนมค่ากาแฟให้แอดไปนะคะเนาะ อ่ะ ก็ช่วยจ่ายค่า Wi-Fi แอดด้วยนะคะ สะสมกันไปเนาะ อ่ะ จะช่วยในการ ค่ากาแฟให้แอดก็ได้ หรือจะเป็นค่า Wi-Fi ก็ได้นะคะ เนาะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าแอดเล่นหรือเปล่า แอดไม่ได้เล่นนะคะ แอดทำหวยอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า แอด ไม่มีดวงทางนี้นะคะ <laughs> เคยซื้อแต่ละทีก็โดน ก็ไม่ค่อยมีดวงนะคะ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> นะคะ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆท่านใดที่รับชมสูตรแอดไปแล้วมีดวงนะคะ และมีโชค ก็แอดก็จะแบ่งปันไปนะคะ เนาะ ให้เพื่อนๆได้มีโชคกันไป พอมีโชคแล้วก็อย่าลืมมา ช่วยแอดนะคะ นะ อ่า คนละนิดคนละหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ศรัทธาเนาะ แอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกครั้งนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสูตรหวยลาวกันต่อเนาะ ขอขอบคุณค่ะ